สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องเอ่อ กระแสเนาะไม้กระแสบอนสีตลาดราคาต่างๆ ที่อยู่ในประเทศไทยตอนนี้นะ จากความรู้สึกนะครับ จากความรู้สึกนะ มีคนบอกว่ากระแสบอนสีนะครับกำลังตกนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีใครฟันธงได้ว่ามันจะตกหรือมันไม่ตกนะครับ ถามว่ามันขายออกยากกว่าเดิมไหม ใช่ครับ มันขายออกยากกว่าเดิม เหตุผลเพราะว่าทำไม โดยส่วนตัวแล้วมองว่า ช่วงที่มันบูมๆอ่ะ ทุกคนก็กำลังหาสายพันธุ์ที่ตัวเองชอบ สายพันธุ์ที่มันกำลังเป็นกระแส สายพันธุ์ที่มันดัง ซึ่งทุกคนก็อาจจะมีครบกันเกือบจะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ทยอยไปหาตัวอื่นๆ เช่น สมมุติคนที่เขาทำมนต์สวรรค์เยอะๆ คนที่เขามีมนต์สวรรค์แล้ว เขาก็จะมาเก็บมนต์สวรรค์อีกทำไม เขาก็ต้องไปหาพวกศิลาเพชรแทนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่ลงแค่อย่างเดียวก็อาจจะแบบขายออกยากนิดนึง แต่ถามว่าคนที่ยังไม่มีอีกเยอะไหม มีอีกเยอะครับ เหมือนเขาก็กำลังเขาไม่ไหวจริงๆ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า เอ่อ พิษโควิดด้วย เงินเป็นสิ่งสำคัญ เขาต้องใช้ชีวิต เขาต้องกินต้องอยู่ต้องใช้ครอบครัวอะไรอีก เขาก็เหมือนตั้งสติได้มากขึ้นในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ถามว่า คนที่รักต้นไม้เนี่ยยังคงซื้อต้นไม้อยู่ไหม ซื้อครับ แต่อาจจะแบบไม่ได้ซื้อบ่อยกว่าเดิม แต่แค่แบบอาจจะเก็บเงินไว้ซื้อสำหรับต้นที่เขาชอบมากจริงๆ แล้วก็อยากที่จะลงทุนกับมันจริงๆ ถามว่าผลกำไรสำหรับคนที่ขายต้นไม้ คนที่ชอบต้นไม้เนี่ย เขาไม่ได้คิดถึงผลกำไรอะไรมาก เขา เขาเลี้ยงเพราะว่าเขามีความสุข เขาชอบ เขาก็ยังซื้อต้นไม้อยู่วันยังค่ำ ต่อให้วันหนึ่งมันจะขายไม่ได้ เขาก็ยังเลี้ยงมันอยู่ไปเรื่อยๆครับ แล้วถามว่ากระแสมันจะตกไหม ผมมองว่า บอนสีเนี่ยมันเป็นบอนที่สามารถมีสีได้หลากหลายไปแบบเรื่อยๆ แบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับ การที่มันมีสีไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด มันทำให้ไม่น่าเบื่อครับ มันทำให้สามารถ มีบอนสีสีใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในทุกๆเดือน ทุกๆปี ทุกๆวัน เพราะฉะนั้นคนที่เขาผสมบอนสีออกมาเป็นตัวใหม่ๆเนี่ย เขาก็ไม่ได้หยุดที่จะพัฒนาสายพันธุ์ เพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันน่าจะขายได้เรื่อยๆครับ ส่วนกำลังซื้อกำลังขายเนี่ยอยู่ที่การตั้งราคาแล้วก็เซนส์ของพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้วก็อยู่ที่เซนส์ของลูกค้าด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่คอยเอฟคนอื่นมาขาย อันนั้นก็คือจะรู้ตลาด รู้ทั้งตลาดขาย แล้วก็รู้ทั้งตลาดซื้อ อันนั้นก็จะมี จะมีเซนส์หรือว่ามีตรรกะในการไต่ตองค่อนข้างที่จะสูงมาก แต่ถ้าสมมุติใครที่ทำไว้ขายอย่างเดียวแล้วไม่ได้ศึกษาเลยว่าฉันจะขายราคานี้นะ ราคานี้นะ ราคานี้นะ อะไรอย่างเงี้ย คือประเภทเนี้ยก็จะไม่ค่อยรู้ชาวบ้านเขาเท่าไหร่ว่าเขาจะขายราคาเท่าไหร่ แต่เอาจริงๆก็ไม่มีใครผิดใครถูกครับ อยู่ที่ความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายเช่นกัน เช่นลูกค้าอยากได้มาก โอเคมีเงินซื้อไม่สนใจว่าราคาแค่ไหน ถ้าต้นไม้สวยถูก ถูกต้องตามที่แบบต้องการก็คือแบบเอาเลย ไม่ต่อเลย เอาเลย ฟันธงเอาเลย สมมุติต้นนี้หมื่นหนึ่ง โอเคเอาเลย ศิลาเพชรเงี้ย เออ แต่ถ้าแบบไม่โดนใจ เอ้ยใบมันแหว่ง เงินไม่พออย่างเงี้ย อาจจะรอไปหาเจ้าอื่นที่มันถูกกว่าต้นเล็กกว่า หรือไม่สวยกว่านี้อะไรประมาณนั้นนะครับ มันมีทุกอย่างมันมีการไต่ตองของแต่ละคนอยู่แล้ว ซึ่งมันควบคุมได้ยากครับ แล้วของแบบนี้มันไม่มีราคากลางครับ สมมุติได้มาต้นหนึ่งพันห้าจะมาขายพันสองก็อาจจะมีคนไม่ขายนะครับ แต่บางคนถ้าเกิดเขาเดือดร้อนเงินจริงๆเขาอาจจะขายราคาทุนก็ได้ ใครจะไปรู้ มันก็มีหลายคนที่ทำแบบนี้นะครับ ป๊อกเองยังไม่เคย ป๊อกเองก็ยังเคยทำเลยครับ เคยได้มาพันห้าก็ขายพันห้าเหมือนกัน เพราะว่าต้องการเงินไปหมุนตัวอื่น เพราะว่าเรามีตัวนี้หลายตัวแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นเช่นนี้ มันก็ไม่แปลกครับ อยู่คนเรามันต้องปรับตัวครับ พวกลูกค้าเองก็ต้องปรับตัว พ่อค้าแม่ค้าเองก็ต้องปรับตัว ถ้าเกิดกลัวที่จะ ว่ากระแสมันจะลงก็ไม่ต้องทำครับ ก็กลัวอยู่อย่างนั้น มันก็จะอยู่แค่ตรงนั้นครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่กล้าที่จะเดินก้าวออกมา มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆ ออกมาให้คนอื่นเห็นแล้วก็ชอบอยู่แล้วครับ คือคนที่เขาเห็นคุณค่าของมันน่ะ ก็จะยังเห็นคุณค่าของมันอยู่เสมอครับ แต่ถ้าใครไม่เห็นคุณค่าของมัน อันนี้เราก็ช่วยไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถบังคับใครให้มาชอบต้นที่เราชอบเหมือนกันได้ อยู่ที่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนว่า ถ้าเกิดคุณชอบไม้สีเปรอะๆอย่างเงี้ย ก็จะมี ลูกค้าที่เป็นฐานไม้สีเปรอะๆอย่างเงี้ยเข้ามาหาคุณเอง นึกออกไหมครับ สมมุติคนที่ชอบไม้สีแดงๆ ก็จะมีลูกค้าที่เป็นชอบสีแดงเข้ามา สีชมพูก็ต้องมีชอบสีชมพูเข้ามา เนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องมีหลายๆสี หลายๆ มีเขียว มีชมพู มีเปรอะ มีแดง มีดำ มีขาว ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ อยู่ที่ อยู่ที่การ การวาง การวางฐานลูกค้าของตัวเองมากกว่า เหมือนอย่างป๊อกเนี่ยจะวางเป็นสีแดงกับสีเปรอะส่วนใหญ่ เพราะว่าสีชมพูด้วย สีชมพูหวานๆเนี่ย คนชอบเยอะ ผู้หญิงผู้ชายบางคนเขาก็ชอบสีชมพู สีหวานๆ สีสว่าง ผู้หญิงบางคนชอบสีแดง ผู้ชายบางคนชอบสีดุๆ ก้านดำๆ เข้มๆ เท่ๆ หรือบางคนก็ซอฟต์ขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นสีแบบออกแนวพาสเทล เป็นสีเขียว เป็นสีเขียวแบบ แบบเนี้ย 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 คือมันมีทุกประเภทนะครับ เราต้องเก็บเกี่ยวให้หมดทุกคนถึงจะขายได้เรื่อยๆครับ แล้วมันสามารถพัฒนาสีไปได้เรื่อยๆ มันไม่น่าเบื่อ มัน มันยังมีตัวใหม่ๆออกมาให้เราเก็บได้อีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ก็ไม่ได้กลัวครับ แต่คนอื่นจะกลัวนี้ไม่รู้นะ เพราะว่าเขาอาจจะมองไม่ขาดก็ได้ เนาะ มันอยู่ที่การ อยู่ที่มุมมอง อยู่ที่การเปิดใจมากกว่าครับ ถ้าเกิดคนเอาง่ายๆ สรุปง่ายๆเลย สั้นๆเลย คนที่รักต้นไม้จะอยู่ได้ คนที่เลี้ยงเพื่อการพาณิชย์ อาจจะ อาจจะมีถอยๆลงนิดนึง เนาะ ลองไปคิดดูแล้วกันครับ ถามว่าตลาดมันตกไหม มันอาจจะไม่ตกครับ แต่คนอาจจะมีสติมากขึ้นครับ มีคนถามด้วยนะครับว่าป๊อกเป็นคนเลี้ยงไม้ประเภทไหนเป็นพ่อค้าที่ขายอย่างเดียวหรือว่า เลี้ยงเพราะว่าชอบจริงๆหรือว่าตั้งใจที่จะมาลงทุนเพื่อที่จะขายเอากำไรอย่างเดียวนะครับ มาเอ่อขอตอบเลยนะครับ ที่ทำโรงเรือนใหญ่ขนาดเนี้ยเพราะว่า ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปกติโรงเรือนโรงเรือนบอนสีมันจะเป็นตู้อบอะไรเงี้ยจริงๆก็ศึกษามาแล้วระดับหนึ่งแต่ว่าที่ทำเป็นโรงเรือนใหญ่ขนาดเนี้ยเพราะว่าอยากให้ต้นบอนสีมันโตขึ้นมาแล้วแบบเราอยากวิ่งแบบวิ่งเล่นโอ๊ยสนุกจังเลยมีความสุขอ้อหลั่นล้าในโรงเรือนบอนสีอะไรเงี้ยอยากวิ่งแบบ อยากวิ่งในทุ่งบอนสีที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองอ่ะนึกออกไหมถ้าเป็นประเภทอย่างเงี้ยคิดว่าจะชอบหรือว่าคิดว่าจะเอาแค่กำไรอย่างเดียว ใช่ครับมันต้องชอบอย่างเดียวเท่านั้นมันถึงจะทำโรงเรือนใหญ่ๆแบบนี้ได้ให้ตัวเองเข้ามาอยู่ในโรงเรือนได้แบบนี้คือมันมีฝันมันมีการวางแผนไว้อยู่แล้วว่าเอ้ยเราอยากถ่ายรูปกับต้นนี้นะอยากถ่ายรูปกับต้นนั้นนะเอามาแนบหน้านอนเกลือกกลิ้งไปในทุ่งบอนอะไรอย่างเงี้ยเออคือมันมีการคิดไว้อยู่แล้วว่า ฉันทำผมทำเพื่อที่จะ ความชอบล้วนๆนะครับ กำไรมันคือผลพลอยได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีกำไรไปหมุนต้นใหม่ที่เราชอบเข้ามาอยู่ในสวนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าฟินมากจริงๆจริงๆเสียงตอแหลเนาะ <laughs> แต่มันจะฟินจริงๆครับทุกคนเวลาแบบสมมุติเวลาเนี่ย อันนี้ขายต้นนี้ไปแล้วขายต้นนี้ไปแล้วเฮ้ยมันแหว่งว่ะเอาต้นอะไรมาเติมดีเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอีกสักวันสองวันเนี่ยเดี๋ยวอีปองมันจะไปเอาอะไรสักอย่างไม่รู้มาตั้งอยู่ตรงเนี้ยปึ้งเข้าให้โอ้ยมีความสุขฟินก็เหมือนแบบต้นไหนที่เรามีเยอะแล้วก็แบ่งขายไปบ้างก็ได้อาจจะมีกำไรบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราซื้อในช่วงที่ราคามันสูง ถามจริงๆว่าทำไมต้องซื้อราคาสูงเพราะว่าเราชอบครับเช่นหุ้ยอันนี้สวยจังเลยพี่มันมีสีแดงมันมีเม็ดสีขาวโอ้โหไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนมาเลยเคยเห็นร้านนู้นขายเท่านั้นแต่ว่าต้นนี้แพงกว่าราคาแต่อย่าไปพูดให้เขาฟังว่าต้นนี้แพงกว่านะหุ้ยราคานี้โอเคเลยอย่างเงี้ยชอบซื้อปังปังปังจ่ายเงินฟาดไปฟึบได้มาตั้งปิ้งอยู่ตรงเนี้ยกระโดดมาอยู่ในโรงเรือนเราอย่างเงี้ย คือมันมันเป็นมันเป็นฟีลแบบอารมณ์แบบว่า ความอยากได้ความเครียดพอมันได้พอมันได้ช้อปปิ้งแล้วมันรู้สึกว่า <laughs> มันหายเครียดมันจะมีความแบบเป็นโรคจิตนิดๆนะครับอืมเช่นเอ่อตัวนี้นะครับศิลาเพชรมีแล้วมีแล้วมีอีกมีอีกมีอีกก็มีอีกนะครับนั่นเป็นอย่างนั้น คือมันความอยากได้มันไม่มีที่สิ้นสุดคนเลี้ยงต้นไม้ก็เหมือนกันก็ยังซื้อแบบไม่มีที่สิ้นสุดแต่ว่าใช้สติในการซื้อนิดนึงสังเกตดูว่าไม้ที่มาวางอยู่ตรงนี้สวยทุกต้นเพราะว่ามันได้ผ่าน คิว ซี ของสายตาตัวเองไปเรียบร้อยแล้วทุกคน <laughs> อันนี้มืดแล้วนะมืดแล้วนะถามว่า ถ้าไม่ชอบเนี่ย เนี่ยบรรยากาศประมาณเกือบทุ่มเนี่ยยังจะมาอยู่ในโรงเรือนไหมหายใจก็ไม่ออกเนี่ย <laughs> เนาะถ้าเกิดคนขายคงหยิบไปขายหมดแล้วเนี่ยไอ้ต้นเล็กต้นน้อยเนี่ยเนี่ยต่างๆเนี่ย ก็คงขายไปหมดแล้วคนมีคนบอกว่าหุยทำไมเก็บไว้เยอะจังไม่ไม่ขายบ้างอะไรเงี้ยคือเราชอบจริงเราขายไม่ลงพอมันเลี้ยงปั๊บมันรู้สึกผูกพันทุกคนจริงคือเข้ามาในวงการบอนสีอันนี้ก็คือประมาณสี่เดือนถึงห้าเดือนแล้วแหละถามว่าเริ่มต้นอะเริ่มจากอะไรเดี๋ยวพาไปดูเลยอีสตรอเบอรี่ เริ่มต้นจากนี่เลยสตรอเบอรี่ซึ่งแบบไม่กล้าโพสต์เมื่อก่อนนะโพสต์เยอะมากคิดว่ามันเป็นบอนสีที่ไม่มีใครแอนตี้มันเข้าใจไหมคือเราก็ไม่รู้ว่าไม้จงไม้จีนอะไรมายังไงเราก็แบบมือใหม่เราเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆที่เกี่ยวกับบอนสีแล้วก็ซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วก็มาเลี้ยงมันก็เป็นกอก็สวยดีแล้วก็เก็บไว้แค่นี้ <coughs> เนี่ยก็ไม่ได้เอาออกสู่สายตาใครนะแต่มันคือสตรอเบอรี่ทุกคนมันเป็นไม้จีนคือคนที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยเขาไม่รู้หรอกเขาก็เริ่มจากไม้จีนทั้งนั้น <laughs> เขาก็เริ่มจากนี้แหละเออเพราะว่ามันราคาถูกมันก็ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้มันจะค่อยๆศึกษาแล้วรู้ลึกเข้าไปเรื่อยๆตอนนี้นะในใจนะอยากทำสองตัวที่แบบว่าอยากพัฒนาสองตัวนี้ให้เป็นแบบเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองก็คือแบบพอทุกคนพูดถึงตัวนี้ปั๊บต้องนึกถึงเราทันทีคือมันต้องสร้างเครดิตให้กับตัวเองอะครับมันถึงจะขายได้ขายคล่องอยู่ได้อะไรประมาณนี้นี่คือต้นพวกนี้ที่วางตรงนี้นะคือขายได้แล้วนี่รอแพ็ควันพรุ่งนี้นะครับเนี่ย ถามว่าต้นอะไรที่อยากจะทำต่อหรือว่าต่อยอดมันให้พัฒนาออกมาเป็นสีอื่นนะครับก็คือ อยากทำตัวไอเรสกับมนต์สวรรค์ครับ <coughs> ไอเรสเป็นตัวที่ชอบมากก็คือตัวนี้นี่อันนี้มืดแล้วนะทุกคนขออภัยนะ นี่นะครับไอเรสก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ชอบมากเหมือนกันเสียดายมันไม่มีไฟเนาะไม่ชัดแต่ก็ดูแบบนี้ไปก่อนนะครับทุกคนถ้าเกิดอยู่ในเพจก็น่าจะเห็นอยู่แล้วว่าไอเรสสีมันเป็นยังไงคืออยากต่อยอดตัวนี้นะครับออกมาเป็นสีอื่นที่เป็นตัวของเราเองนะครับวันหนึ่งที่เราผลิตได้ขึ้นมาเนี่ยจะมีคนมาถามหาตัวนี้เขาก็จะนึกถึงเราอันนี้ขอขอบคุณคนที่เขาผลิตไอเรสตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมนต์สวรรค์มนต์สวรรค์เราอยากต่อยอดมนต์สวรรค์ให้เป็นในรูปแบบของเราเองก็คืออาจจะมีตัวใหม่ที่คล้ายๆมนต์สวรรค์แต่ว่า มันต้องฉีกกฎจากจากเดิมไปก็คือลักษณะเดิมเนาะอยากมีตัวใหม่ที่เป็นตัวของเราเองโดยที่แบบว่า ถ้าคนพูดถึงนี่แหละคือตัวเราเป็นโลโก้ของเราเป็น เป็นยังไงอะ เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ของเราอะไรประมาณเนี้ยคืออยากทำสองตัวเนี้ยให้ออกมา ให้ดีที่สุดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเราจะทำได้ไหมคือเรามีฝันไงเราก็จะไปต่อได้เรื่อยๆต่อได้เรื่อยๆแต่สำหรับคนที่เขาไม่มีฝันเขามองแค่แคบๆว่าซื้อซื้อมาขายไป แล้วก็จบกระแสบอลจบก็ไปเล่นตัวอื่นอันนี้ก็คือไม่ได้ว่าอะไรก็คือแบบดีที่คุณรู้จักที่จะกระตือรือร้นที่แบบว่า ปลุกจิตใจตัวเองปลุกความ ความแบบทันกระแสของตัวเองให้ให้ให้ทันข่าวทันสื่อทันทันโลกอะไรเงี้ยมันก็ดีแต่ถามว่ามันเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงไอ้ลงแบบนี้มันก็เสี่ยงทุกอย่างมันเสี่ยงหมดครับอยู่ที่ว่าเรากลัวหรือไม่กลัวแค่นั้นแหละอืมไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเลยจริงๆ แต่เอาง่ายๆถ้าเลี้ยงด้วยความชอบอยู่นานจริงๆจริงๆแล้วมันจะปรับตัวไปได้เรื่อยๆของมันเองครับคนที่เลี้ยงต้นไม้ก็ปรับตัวไปเล่นชนิดอื่นได้เหมือนกันหมดปอกเริ่มจากกระบองเพชรก็มาทำบอนสียังมาได้เลย ทำไมจะมาไม่ได้ก่อนมาจากก่อนมาจับกระบองเพชรก็เลี้ยงปลาสวยงาม เหมือนกันก็คือขายปลาสวยงามอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ปีก็ยังกลับมาเลี้ยงต้นไม้ได้เหมือนกันทุกอย่างทุกคนทำได้หมดอยู่ที่การเรียนรู้มากกว่าครับ เนาะโอเค วันนี้บ่นมากแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมีกำลังใจขึ้นมานิดนึงอยากทำต้นนั้นทำต้นนี้อะไรอย่างเงี้ยตั้งสติแล้วมองดีๆอันไหนที่เราชอบทำได้นานๆทำเลยครับ <coughs> ถามว่ากลัวขาดทุนไหมคนเราน่ะมันไม่ตายเพราะว่ามันไม่มีเงินหรอกแต่มันแต่มันจะตายเพราะว่าใช้ชีวิตประมาทมากเกินไปมากกว่า เนาะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเกิดมาชาติเดียวทำไปเถอะ ถ้าคิดว่าทำได้มีความสุขทำไปเลยครับ ตามนั้นรู้เรื่อง บ๊ายบายครับ